สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้มาคู่กับ Ford Ranger นะคะ ใครหารถแข็งรถแก่งรถอึดรถถึกรถทนนะคะ ต้องคันนี้เลยทุกคนจ๋าหน้าหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทา กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำดันโลโก้ของเขานะคะ เป็นสีดำนะ แต่ตัดกรอบได้เป็นสีขาวสวยมากใครที่ชอบ ต้องมาจับมาจองค่ะ ตาไฟดวงใหญ่ๆใสๆอยู่เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ไม่ได้มี แต่ถ้าใครอยากได้บอกได้เดี๋ยวใส่ให้นะคะ คันนี้ทุกคนให้ดูซุ้มล้อนะคะ เท่ๆ ใหญ่ๆ บึกๆ มาเลยนะคะ นี่ อันนี้น่าสนใจมากทุกคน แม็กนะคะ แม็กพร้อมลุยสุดๆ แม็กโคตรเท่อะทุกคน และเดี๋ยวยางนะคะ เนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นฟรีไปเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้แค่ยางใหม่นะ แต่ได้ฟิล์มใหม่ไปด้วยค่ะ รอบคันกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ และด้วยความที่ Ford นะคะ เขาเป็นตัวสายลุยเขาจะมีบันไดข้างมาให้นะคะ เดี๋ยวเนเน่จะเปิดด้านในให้ดู แต่ก่อนไปถึงด้านในให้ดูก่อนว่าคันนี้มีคิ้วมาให้แล้วนะ และคิ้วเป็นแบบหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ฟังเสียง เออ ไม่ได้กระหลงนะแม่ แล้วคันนี้นะคะ ก็เปิดแคปได้ด้วย พวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction จ้ะเป็นทั้ง multifunction และ power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุก หก speed นะจ๊ะทุกคนจ๋าพลาสติกนะคะ ตรงที่บังแดดก็ยังไม่ได้แกะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปใหม่มากกริบมากนะคะ คันนี้ Ford Ranger เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เกียร์กระปุก หก speed และที่สำคัญได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหา Ford Ranger นะคะ รีบเข้ามาเลยเพราะว่า นานๆเข้ามาทีหนึ่งนะ แล้วเข้ามาปุ๊บก็คือไปไวมากๆนะคะ ใครที่อยากได้รีบโทรมาหาเน่ๆเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก จ้ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก ด้านหลังสวยๆนะจ๊ะ โลโก้สวยๆ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ เปิดง่าย อ่ะ อย่างที่บอกแหละค่ะ รถเพิ่งเข้านะจ๊ะขยงขยะก็ยังไม่ได้เก็บเลย นี่นะคะ ด้านหลังรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถเรานะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอน และแม็กไลเนอร์ก็ยังสวยๆอยู่ถ้าไม่มีขยะนะ คันนี้นะคะ อย่างที่เนเน่บอกว่าใครสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก จองวันนี้รุ้นรับทองไปเลย สอง เด้งนะคะ ได้ทั้งรถได้ทั้งทอง รับรองว่าคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ รีบโทรเข้ามานะคะ สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ